วันนี้จะมา unbox นะคะ Clinique ที่ซื้อจากเว็บไซต์ clinique dot co dot th เนาะ ซื้อตอนโปรซื้อ พันเก้าร้อย บาท แล้วก็แถม Cleansing Balm ไซส์จริง เอามาเปิดดูกัน นี่ยังไม่ได้แกะนะคะ แกะแค่ฝากล่องนิดเดียว นี่ ห่อมาอย่างดี นี่สามชิ้น Clinique iD นะคะ อันนี้ แล้วก็เบสเป็นเนื้อเจลสีฟ้าเนาะ อันนี้ที่ตัวนี้สองสองตัวนี้คือตัวที่สั่งนะคะ สองตัวนี้คือตัวที่สั่ง แล้วก็อันนี้แถม Cleansing Balm ไซส์จริง อันนี้ใช้ดีมากนะคะ ชอบ เคยใช้อยู่แล้วปกติ แล้วก็อันนี้ก็แถมเหมือนกัน เป็น Different Lotion เนาะ วันนี้ก็ขอจบรีวิวแกะเพียงเท่านี้นะคะ ซื้อสองได้สี่ คุ้มมาก